TRAP Member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณ คุณพจน์พิสนภู คุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย คุณสิทธิโชค คุณแบ็คแคสไลเดอร์ คุณสัสินิพา คุณแวมไพร์เอ็กคุณปกป้อง คุณสุทธิพงศ์คุณอนาวิน คุณนภัสและคุณสายฟรี V8 มากที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับ ในคลิป Deck Profile กลับมากันอีกแล้ว ในคลิป Deck Profile วันนี้นะครับ ก็จะเรียกได้ว่าเป็นของใหม่ที่เพิ่งออกกันมาสดๆร้อนๆเนาะก็จะมีในชุดของ VB02 ครับ เราทำมาที่อัดเนี่ยเราอัดกันทั้งหมด 4 คลิปพร้อมกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shadow มุลา เพลมูนนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกอันหนึงก็คือDark Irregular นั่นเองนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกผมการจัด deck คือการจัด deck ที่ผมถนัดนะ อันนี้ก็มานำเสนอให้น้องๆนะครับ ได้จัดตามกันใครอยากเปลี่ยนอะไรก็เต็มที่เลยครับผม แล้วก็ ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของคลิป Battle นะครับ เราจะทำการเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้มันยังไม่เหมาะกับการถ่ายทำคลิป Battle มากๆนะครับ ถ้ายังไง มีโอกาสได้กลับมาถ่ายทำคลิป Battle กันเมื่อไหร่ก็จะกลับมาถ่ายทำกันให้เร็วที่สุดเนาะโอเค มาเริ่มกันเลยครับ วันนี้อยู่กับ Dark Irregular นะครับผมนะซึ่ง clan Dark Irregular เนี่ยมันเป็น clan ที่เป็น Protect นะครับ จริงๆหลายๆคนแอบตกใจนะแบบเฮ้ยพลังมันสูงขนาดนี้มันถึงเป็น Protect นะครับ ตอนที่มันออกมาใหม่ๆของญี่ปุ่นนะ แต่ก็เป็น Protect ครับ ด้วยความที่มันเป็น Protect เนี่ย เราก็เลยจะใส่ trigger ง่ายๆเลยครับ ก็คือเป็นคี8นะครับผมดอ4 Q 4ครับ อันนี้คือ trigger แบบง่ายๆเลยเพราะว่าหลักๆเนี่ย Protect อ่ะมันจะมีในส่วนของ PG ไว้ใช้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ แล้วก็ตัว Dark ของยุคใหม่เองมี skill ที่ไว้ชาร์จได้ค่อนข้างดีพอสมควรอยู่แล้วนะครับ โอเค ตามนี้ มากันที่เกรด1นะครับ เกรด1เนี่ย ก็จะมีตัวของ Werewolf เกรด1นะครับ เอาตัวมันเข้า soul soul charge 1แล้วก็บวกพลัง 5,000 นะครับ อันนี้ไม่บวกให้ใครนะ เดี๋ยวขออนุญาตดูอีกทีนึง นะครับ เลือก unit 1ใบบวก 5,000 นะครับ บวกให้ van ให้ rear ก็ได้นะครับ อันนี้ค่อนข้างดีเลย แล้วใส่ไว้ 2 ใบ ต่อมาเป็นโดริน The Truster ครับ อันนี้ใส่ไว้ 3 โดรินเนี่ยก็เทคคล้ายๆเดิม แต่ของเดิมบวก 3,000 นี้บวกเป็น 5,000 นะครับ แล้วก็ตัวโดรินเองมันไม่ต้องบวกใน main แล้วด้วยมั้งในชุดนี้นะ คือว่าโดรินค่อนข้างเก่งเลยนะครับ ทีนี้ไอตัวโดรินเนี่ย มันก็ตำแหน่งมันก็อยู่ข้างหลังเหมือนเดิมแหละ เอามาช่วยปั๊มพลัง ต่อมาเป็นวิโคลาคัสนะครับวิโคลาคัสเนี่ยมันเอามาเล่น combo กับตัวเกรด2ได้นะครับ มันหงาย dam ได้ด้วย ไอตัววิโคลาคัสเองอันเนี้ยมันบอกว่าถ้ามันลงช่อง guardian เนี่ยมันจะทำให้เรา soul charge 1ได้นะขออภัยไม่ใช่ลงเมื่อถูก retire ช่อง guardian คือการ์ดเสร็จแล้วนั่นแหละนะครับ แล้วก็มีเทคหนึ่งคือ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกนำเข้า soul ด้วยความสามารถนะครับของการ์ดคุณ เลือก vanguard ของคุณ1ใบบวก10,000ก็มันเดี๋ยวมันจะมี combo มันทำให้เอามาเข้า soul ได้ด้วย ก็ vanguard เราก็บวก10,000ได้อีกนะครับ สุดท้ายครับกับไอ ตัว Beast นะครับเนี่ยไอตัวสัตว์ลิงลิงมีขนเนี่ยนะครับไอตัวนี้มี text soul charge ครับแล้วก็มีอีกเทคหนึ่งนะครับถ้าใน soul มี5ใบบวก2,000 อันนี้หลักๆก็คือถ้าไม่ยืนต้นเกมก็มายืนปลายเกมไปเลยนะครับโอเคทั้งหมด8 13 ใบนะครับนะตามนี้มาที่เกรด2ครับเกรด2ก็จะมีเกวนนะครับ The Ripper 4ใบเกวนลงมา soul charge 1ครับแล้วถ้า soul เราถึง10ใบนะครับก็สามารถ counter blast 1ยิงได้นะครับนะแต่ก็ใครที่ไม่อยากใส่เกวนเยอะจริงๆมันจะมีเกรด2อีกตัวหนึ่งเป็น Werewolf เหมือนกันไอตัวนั้นน่ะใส่ไว้2ใบก็ได้มัน counter blast 1แล้วก็ counter blast 1แล้วตัวมันเองจะ บวก 2,000 ตามการ์ดที่อยู่ใน soul นะครับนั่นคล้ายๆเทคอาร์มอนตัวต่อมาครับตัว Werewolf Seeker ไอ้นี่เอามาอยู่ van อย่างเดียวเลยนะครับตัว Werewolf เนี่ยเมื่อโจมตีฮิตถ้าอยู่ช่อง van มัน soul charge ต้อง2ใบนะครับผมแล้วก็ถ้าเรามีการ์ดใน soul 5ใบหรือมากกว่านี้บวก 5,000 ในช่อง van ช่อง rear ได้ด้วยนั่นเองนะครับหลักๆไอ้ตัวนี้มายืน van อย่างเดียว สุดท้ายก็จะเป็นตัวไอ้นี่แวมไพร์คือตัวนี้มันจะมาเล่นกับไอ้ตัวเกรด1ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวบอกก่อนมันเล่นกับตัวนี้จริงๆใส่ไม่ใส่ตัวนี้ก็ได้นะแต่ว่าตัวนี้มันใส่มันจะดีกว่ามันมีเทคบอกว่า auto ในช่อง rear guard เมื่อมันลงสนามครับเลือกการ์ด1ใบจาก damage zone ของคุณนำเข้าสู่ soul แล้วก็นำการ์ดจาก soul นำการ์ดถ้าคุณนำการ์ดเข้าสู่ soul นำการ์ด1ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณอะมาคว่ำไว้ที่ damage zone แทนนะครับก็คือเอาง่ายๆ ถ้าเรามี damage มันก็จะเอา damage เข้า soul แล้วก็เอาใบใหม่ไปแปะ ในสภาพคว่ำแทนแต่ถ้าใน soul ของเรานะครับนะ ถ้าคุณขออภัยถ้าคุณนำไอ้ตัวนี้เข้าสู่ soul นะกูจะได้หงาย dam คืนด้วยนั่นเองก็เท่ากับว่าเหมือนได้คอร์สฟรีๆมาเลยนะครับตัวหลักๆตัวนี้มันจะทำให้ dam มันคว่ำก็จริงแต่ถ้ามันเล่นคู่กันแล้วจริงๆตัวนี้มันไม่ได้แย่ไงมันทำให้ van บวกหมื่นได้ด้วยนะครับนะทั้งหมดก็12ใบนะครับแล้วเกรด2นะไอ้สำหรับตัวที่เราบอกคือถ้าใครอยากใส่ Werewolf ตัวนี้ก็ใส่ก็ได้นะครับทีนี้มาดูกันที่เกรด3นิดนึงครับนะ อ่ะตัวเกรด3ครับตัวหลักก็จะเป็นนะครับโนไลคิงนะครับนะโนไลคิงเองเมื่อลงช่อง van ก็บวก2 soul charge 1แล้วก็บวก 2,000 ตามการ์ดใน soul แล้วมีเทคหนึ่งอันนี้เทคทีเด็ดมันเลยนะครับนะในช่อง vanguard เท่านั้นนะครับนะขออนุญาตอ่านนะมันบอกว่าถ้าเราเมื่อจบการต่อสู้ถ้าเรามี soul ถึง13ใบหรือมากกว่า counter blast 1นะครับนำการ์ดบนมือเรา1ใบแล้วก็ rear guard 3ใบเข้าสู่ soul นะครับแล้วก็เลือกการ์ดจาก ใน soul เรา1ใบเนี่ยนะครับนะ ride เนี่ยมันเข้าสู่ soul ปุ๊บ ride การ์ด1ใบที่จาก soul คุณในสภาพ stand unit นั้นบวก1 cri จนจบ turn นะครับตัวมันลุกได้นั่นเองนะครับทำมันเหมือนกับการลุกแต่ว่ามันไม่ถึงว่าเป็นการลุกมันแค่ หาตัวมา ride ลงมาใหม่ได้นะครับนะก็เป็นตัวหลักของชุดนี้และอีกตัวหนึ่งครับเป็นตัวรองจริงๆจะมีตัวรอง2ตัวแต่เราอยากใช้ตัวนี้มากกว่าตัวนี้มันจะมีเทคบอกว่าเมื่อลงสนาม counter blast 1ครับ soul charge 2นะครับและนำการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าจากใน soul คุณไม่เกิน1ใบนำกลับขึ้นมือคือไอตัวเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราเกิด soul charge เข้าไปแล้วมันเป็นPG นะครับ มันก็สามารถหยิบ PG นั้นนะขึ้นมือได้ ถ้าใน soul เรามี PG อยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันบอกว่า counter blast 1 soul charge 2แล้วก็นำการ์ดเกรด2ต่ำกว่า 1 ใบขึ้นมือได้ มันหยิบ PG ได้นะครับ แล้วก็มีอันนึงก็คือเป็น text auto ในช่อง vanguard เมื่อจะโจมตี vanguard ถ้าคุณมี soul 10 ใบหรือมากกว่านะครับ เลือก rear guard คู่แข่ง1ใบ retire และ unit นี้จะบวกหมื่นจบการต่อสู้ยิงได้ด้วยนั่นเอง ใบนี้เป็นใบรองที่ดีมากนะครับ โอเค สุดท้ายกับ Imaginary Gift นะครับ ตัว gift ของมันเองเราใส่มานะครับเหมือนเดิมครับใส่มานะครับเผื่อเหลือเผื่อขายครับใส่ไว้ 8 ใบนะครับ มันเป็น protect นั่นเองนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้จะมีพูดถึง Imaginary Gift นี้นิดนึงเหมือนกันนะครับผมนะ โอเค มาดูกันเลยด้วยกันครับสำหรับวิธีการเล่นเจ้า deck Dark Irregular ของชุดนี้นะครับ ฮะเริ่มต้นมาครับ จริงๆต้องบอกก่อนว่ามันค่อนข้างจะ fix นะว่าให้ ride เป็นเจ้านี่เลย พอ ride เป็นตัวนี้นะครับมันบอกว่าเมื่อนี้ลงสนาม soul charge 1ไม่ว่าจะเป็นในช่อง van หรือช่อง rear guard ก็ตาม อันนี้กรณีนี้สมมุติว่าเรา soul charge PG เข้าไปก็ได้อ่ะปึ๊บแป๊บอ่ะอันนี้ก็ soul charge เข้าไปนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆ คือเทคตัวมันค่อนข้าง common sense อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จบ turn โดนตีมาโดน dam หรืออะไรก็ว่าไปครับ สมมุติว่าเราโดนตีมาโดน dam dam เป็นเจ้านี่นะครับนะ turn หน้าครับ ride ขึ้นเกรด2ตอน ride ขึ้นเกรด2เนี่ยใน van ให้แนะนำว่าให้เป็น Werewolf Seeker นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว rear เนี่ยข้างๆให้ยืนเป็น Werewolf เหมือนกันก็ได้นะครับ หรือจะลงเป็นเจ้านี่ก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวทำเทคเจ้านี่ให้ดูแล้วกัน ในตัวแวมไพร์นี้ถ้าสมมุติว่าการ์ดใน dam เราเป็นตัวนี้นะครับนะเมื่อลงมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะบอกว่าเลือกการ์ดไม่เกิน1ใบนะครับ ก็คือจริงๆไม่เลือกก็ได้แหละนะครับ จากใน damage zone ของคุณนำเข้าสู่ soul นะครับ ถ้านำเข้าสู่ soul ปุ๊บนำการ์ดใบบนสุดออกมาในสภาพคว่ำถ้าการ์ดที่นำเข้าไปเป็นไอตัวนี้เป็นตัวนี้มันจะหงาย dam 1อ่ะเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วก็สมมุติมีการ์ดจาก top deck อ่ะอันนี้การ์ดจาก top deck มาลงมาในสภาพคว่ำแล้วใบที่เข้าไปเป็นใบนั้นหงาย dam คืน ทีนี้ไอใบเสือเนี่ยไอใบเกรด1เนี่ยหมาเกรด1เนี่ยนะครับมันมีเทคบอกว่าถ้ามันถูกนำเข้าด้วยค่า cost ความสามารถอะไรถูกเข้า soul เนี่ย van บวกหมื่นอันนี้ก็จะบวกหมื่นไปแล้วนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าง่ายๆเลยอ่ะเสร็จปุ๊บ ทีนี้จริงๆอ่ะก่อนใช้ตัวเนี้ยมันสามารถวางไอ้นี้ได้นะ เราลืมบอกไว้เมื่อกี้ เราสามารถวางโดลีนได้นะครับ โดลีนเนี่ยเอามาบวกปุ๊บ อันนี้ก็ถือว่าเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้คือขออภัยนะ เมื่อกี้ลืมจริงๆ อ่ะ ใบต่อมาถ้าเราจะลงเพิ่มนะครับ ในตอนนี้ให้มันดูมีประโยชน์ อาจจะต้องลงเกวน ลงเกวนปุ๊บ มันก็เหมือนเดิมครับ มันก็ทำการ soul charge 1ไอ้นี่ก็จะบวกไป 2 ครั้งนะครับ มันเห็นไป 2 ครั้งแล้ว ถ้าเรามีหลาย ๆ ตัวเราปูบอร์ดทิ้งไว้ก็ได้ แต่ก็ระวังนิดนึง ถ้าไปเล่นเจอ clan ยิงก็อย่าไปปูซีซัวนะครับ ไปเจอคังเอโร่อะไรอย่างเงี้ยที่ยิงได้อย่าไปปูซีซัว เดี๋ยวมันยิงทิ้งหมดนะครับ โอเค ทีนี้ก็ตีไปเลยก็ได้ครับนะ soul มันยังไม่ถึง 10หรอกแต่ตีไปเลยก็ได้ อาจจะเก็บข้างเก็บ van อะไรก็ว่าไปครับ ทีนี้ตัว werewolf ตี อันนี้มันจะเป็นหมื่นแล้วก็ตัวโดลีนเองมันยืน 6,000 ตอนนี้มันไป 2 ครั้ง 16,000 16,000เป็น 26,000นะครับ26,000เองตัวของ werewolf เมื่อตอนโจมตีนะครับ โจมตี vanguard soul charge อีก2อ่ะ 26,000เป็น 36,000นะครับนะ26,000เป็น 36,000ลืมตัวเกรดหนึ่งเมื่อกี้เป็น 46,000สมมุติชาร์จติดอีกเป็น 56,000นะครับ 56,000ชาร์จติดไปอีก2ใบตัว Werewolf เองบอกว่าถ้าใน soul คุณมี5ใบมากกว่าก็เป็น 61,000นะครับโดยประมาณคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าผิดขออภัยนะอันนี้คือนับคร่าวๆไม่ได้นับละเอียดมากนะครับอันนี้ก็ทำให้ดูว่าประมาณนี้โอเคมันก็จะตีได้เป็นประมาณนี้นะครับก็ช่วงต้นเกมถ้าสะสม soul ได้ก็แนะนำว่าให้เอาตัวพวกนี้มาช่วยสะสม soul นะครับนะโอเคถ้าพวกนี้ตายหรืออะไรไปก็ปกตินะครับแล้วก็ถ้าเราเกิดว่ามีไอ้เจ้านี่ อยู่บนมือเราเอามากาดก็ได้ครับพอมากาดเสร็จปุ๊บนะครับมันก็ได้ trig ในการมันก็ได้ พลังในการ soul charge 1เหมือนกันแล้วก็ตัวนี้มันบอกว่าเมื่อนี้ถูก retire ช่อง guardian คุณสามารถ soul charge 1อันเนี้ย ไอเทคตรงเนี้ยเมื่อถูก retire ช่อง guardian soul charge 1เนี้ยสมมุติว่ามันมากาด ถูก retire ช่อง guardian soul charge 1แล้วใบที่เปิด soul charge เกิดเป็นมันนะ van ก็ยืนเป็น 19,000นะแต่โอกาสมันติดยากนิดนึงนะครับช่างมัน นะโอเคทีนี้ พอขึ้นมาในช่วงของเกรด3ครับเราจะ ลงเป็น No Life King เลยก็ได้แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ลงเป็น No Life King นะครับเราสามารถ ride เป็นตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ ride เสร็จนะครับอย่าลืมครับหยิบ Imaginary Gift ขึ้นมาตลอดนะครับผมอ่ะหยิบ Imaginary Gift ขึ้นมาเสร็จ ทีนี้ไอเทคของเจ้าตัวนี้เมื่อลงมาครับ Counter Blast 1 Soul Charge 2นะครับเหมือนเดิมครับ Soul Charge 2ไปปึ๊บปึ๊บ Soul Charge 2เสร็จปุ๊บนะครับทีนี้ มันจะมีอีกเทคหนึ่งนะครับพอ soul charge 2เสร็จปุ๊บมันหาการ์ด เกรด2ต่ำกว่าใบหนึ่งปุ๊บอ่ะเรา PG ขึ้นมือได้ครับดูด PG ขึ้นมือมาก็ได้นะครับหรือถ้าไม่ใช่ PG ไปดูดใบอื่นที่เป็นเกรด2หรือต่ำกว่าใบหนึ่งขึ้นมือมาก็ได้เช่นกันนะครับมาดู soul กันดีกว่าอันนี้ soul charge ไป2เลยนะมันก็จะเห็นเป็นหมื่นละเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่ะอันนี้ soul 9นะครับ soul 9และถ้าในช่วงก่อนที่เราจะขึ้นเป็น No Life King เนี่ยพยายามให้มี soul อยู่ที่ประมาณ11นะครับนะอย่างเช่นลงตัวนี้ไปลงปุ๊บ soul charge มันก็จะมี text พวก soul charge นะครับนะ ถามว่าทำไมถึงให้ soul 11นะครับลง soul charge ใน turn นี้ไอตัวนี้ก็จะเห็น2 3 4 4ครั้งบวกไป 20,000นะครับมันก็ boost 26,000แล้วแค่นี้เองทีนี้ตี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 ไปหมดครับไอตอนนี้เราจะมี soul อยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11พอเรามี soul 11อยู่ที่ประมาณนี้นะครับทีนี้ใน turn หน้าเราก็สามารถ ride เป็น No Life King ได้เลยจริงๆเราสามารถ ride เป็น No Life King แต่แรกก็ได้แต่ว่าเอาจริงๆแนะนำว่าให้ขึ้นตัวนี้ก่อนเพราะว่ามันได้ของขึ้นมือหรือกู้มือได้ระดับหนึ่งด้วย ride เป็น No Life King ครับ No Life King เมื่อ ride ลงมาปุ๊บมันจะทำการ soul charge 1อ่ะสมมติว่าเป็นตัวมันก็ได้ soul charge 1ปุ๊บ soul charge เสร็จปุ๊บ unit นี้ก็จะบวก 5,000 ไปนะครับตัวมันจะบวก 2,000 ตามจำนวนการ์ดที่อยู่ใน soul คุณนะครับนะยังไง soul มันเกินอยู่แล้ว soul มันถึงอยู่แล้วนะครับทีนี้ พอเราขึ้นเป็น No Life King ได้นะครับ ก็แนะนำว่าให้เอาข้างกดให้หมดก่อนเลย ก็ได้นะครับ ข้างกดให้หมดก่อนเลยก็ได้นะครับ อาจจะตีปั๊บ ปั๊บปั๊บอ่ะ boost ไปเรียบร้อย ข้างกดหมดเสร็จปุ๊บ ทีนี้ van ตีครับ wave แรกที่ van ตีนะครับ ตี หลักๆ ตอนนี้ soul เรามี 13 ถูกไหมไอ้นี่เห็น soul charge 1อ่ะไอ้นี่ก็จะบวกไป 5,000 ไอ้นี่ soul 13 พอ soul 13 เสร็จปุ๊บนะครับนี่เอา dam ออกไปก่อนสมมติว่ามี dam อยู่แล้วนะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรขนาดนั้น มันจะบวกทั้งหมด 26,000 van จะยืน 12,000 26,000 เป็น 38,000นะครับ van ตีก่อน 38,000 ปัง ตีเสร็จปุ๊บ ใช้ skill ครับ counter blast 1เอาการ์ดในมือ 1 ใบเข้าสู่ soul สมมุติว่าเรามีใบที่ไม่ใช้อ่ะเป็น werewolf ก็ได้เข้าสู่ soul ไปปุ๊บ แล้วก็เอา rear guard 3ใบเข้าสู่ soul 1 2 3หาการ์ด1ใบนะครับ เอามาทำการ ride ถ้าเรามี No Life King ride เป็น No Life King ใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็หยิบ gift ได้นะ ride ใหม่ปุ๊บหยิบ gift ได้นะครับ แต่ถ้าจริงๆเนี่ยมันบอกว่าไอการหยิบมา ride อย่างเงี้ยนะครับ มันบอกว่านำเข้าสู่ soul ride การ์ด1ใบจากใน soul คุณ เราสามารถหยิบไอเนี้ยกลับมา ride ใหม่ได้นะ พอหยิบไอนี้กลับมา ride ใหม่เสร็จปุ๊บ มันก็จะใช้เทคข้างบนได้เหมือนกันก็คือ counter blast 1 soul charge 2แล้วก็หยิบเกรด0ใบหนึ่งขึ้นมือเก็บเกรดต่ำกว่าเกรด2ใบหนึ่งขึ้นมือได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ตามสถานการณ์แหละว่าเราจะ ride ใครแต่หลักๆ คือต้องมีเกรด3 1ใบใน soul นะครับ จริงๆ ถ้าเราไม่มีเกรด3 1ใบใน soul เลยตอนใช้ text No Life King เนี่ยกดเนี่ยเราสามารถเสียบเข้าไปก่อนได้นะ มันก็ถือว่ามีเกรด3ใน soul แล้วก็เอาดันกลับขึ้นมา ride ได้เหมือนกันนะครับอ่ะสมมุติว่าเราเอาขึ้นมาเกรด3เป็น No Life King กลับมา ride อ่ะปุ๊บลงมา มันก็จะทำการ soul charge 1เหมือนเดิมนะครับ ไอ้นี่เห็นไป1ครั้งก็จะกลายเป็นเห็นไป2ครั้งนะครับ ทีเนี้ย soul มันจะหนาแล้วมันจะมี soul 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 16 17 18 มี soul 18ใบนะครับทั้งหมด ไอ้นี่ก็จะเป็น36 36เป็น4 40,000 48,000 48,000นะครับนะ van ตีเรา48,000ไอ้นี่เป็นบวกไปอีก10,000เป็น58,000 58,000บวก6,000เป็น64,000โดยประมาณนะครับ64,000ตีเข้าไป2 cri ด้วยนะครับ เพราะว่าลุกขึ้นมาได้ critical นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ไอตอนที่เราเก็บเข้าไปเนี่ยใช้ skill ของไอตัว No Life King เนี่ยมันมีนิดนึงนะ เราสามารถเสียบ Imaginary Gift เข้าไปได้นะ แต่พอเสียบ Imaginary Gift เข้าไปเนี่ยมันจะไม่นับว่าเป็น soul นะ พอเสียบปุ๊บมันจะเด้งกลับไปเลย แต่ถือว่าเราจ่ายคอร์สเรียบร้อยแล้วนะครับ อารมณ์เหมือนว่าเราทิ้งมือเนี่ยเราทิ้ง gift ไปได้นะครับ แต่ว่า gift มันก็จะเด้งกลับไปที่เดิมเหมือนกัน โอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Dark Irregular นะครับถือว่าเป็น deck ที่ไม่ได้แย่นะ Dark Irregular เมื่อก่อนออกมาแต่ดูเล่นยากแต่อันนี้คือไม่ได้แย่ แต่ว่าด้วยความที่ว่าตัว deck มันผลาญการ์ดในกองเป็น cost เยอะนะครับอาจจะทำให้บางคนไม่ชอบแล้วอาจจะดูเล่นยากไปนะครับแต่ถือว่าเป็น deck ที่ดี deck หนึ่งเลยนะครับผมโอเค ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับจะเข้ากดไลค์ตามกด Subscribe นะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆในช่องเรานะครับนะใครอยากหนุนเราเพียง115 บาท สามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้นะครับแล้วก็ใครอยากได้ deck ไม่ว่าจะเป็น Dark Irregular แบบนี้Pale Moon Moonlight Shadow นะครับนะหรือว่าชุดต่างๆของภาค V สามารถติดต่อได้เพจ TRAP Shop ครับลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างเลยนะครับแล้วก็ฝากแฟนเพจด้วย VFT by TRAP Channel นะครับตอนนี้ใน TRAP Shop เราก็มี P ของชุด TD Oracle กับนารุอยู่นะ อย่าลืมไปสั่งกันนะครับ ถ้าอยากได้นะครับกล่อง 135 บาทเท่านั้น วันนี้ไปแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ